โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็ Channel LOCKON GAME START ผมแล้ววันนี้อยู่เกม Overwatch กันนะครับผมนะก็วันนี้ผมตั้งใจจะมาเล่นในโหมดของArcade Mode ใน Classic Mode ครับผมก็คือเป็น Overwatch Classic นะก็คือเป็น Overwatch แบบว่าแรกๆเลยครับคือยุคแรกๆเลยนะน่าจะประมาณปี 2018 19 ได้มั้งนะเพราะว่าเท่าที่ผมเล่นมาคือ skill แต่ละตัวมันก็เปลี่ยนในช่วงนั้นไง นั่นแหละก็เป็นโหมดที่ผมค่อนข้างที่จะคิดถึงมากๆเลยนะนี่เห็นไหม นี่เป็นรายละเอียดครับผมนะโอเคก็มาเราไปเริ่มกันเลย Welcome to Jungle Town เป็นประเทศออสเตรเลียเป็นที่อยู่ของตัวจังรัน เล่นฝ่ายป้องกันเหรออ๋อดูฟิตไปแล้วผมว่าจะเล่นดูฟิตสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับผมโอเคจะมีอีกตัวนึงที่ผมชอบมากใน Classic Mode ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมก็คือตัว Bastion นั่นเองเจ้าหุ่นกระป๋อง ตัวโปรดของผมเลยตอนนี้ก็เป็นตัวที่ผมแบบว่าเล่นบ่อยนะ ในการเป็นฝ่ายตั้งรับครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ เกรียนมาก และยิ่งเป็น Classic Mode ด้วยทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่า Classic Mode เนี่ย Bastion เนี่ยเป็นเนี่ยกด shift เนี่ย มันไม่ได้เดินนะแล้วมันอยู่กับที่แล้วคืออย่างเงี้ย นั่นคือกระสุน300นัด <laughs> แล้วคืออยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยจนกว่ามันจะตายหรือไม่ก็ จะลุกขึ้นเองอะไรเงี้ย ผมเอา skin ฮาโลวีนมาด้วย เดี๋ยว ผมชอบฮาโลวีนไง ไปลงศพแล้วดูนกผมดิมันเป็นกระดูก <laughs> เดินตามน่ารักดี มาโอเค ฮอนโซคมนะ เอื้อ ซอยจุโดนซอยจุยิงว่ะคนไทย โอ้โหแม็กคีเวลเยอะด้วย วินโดว์เหรอ เฮ้ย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  นี่แม่งคม นี่ล่วง ล้วงมาหน่อยล้วงมาหน่อย ทำไมตายยากจังวะไอ้นะ โอ้ยโดนสลบ <laughs> เกมนี่คือยาสลบอะก็ใช้กับหุ่นยนต์ได้นะทุกคน <laughs> อุ้ยเกือบร่วงถ้าผมแบบสแปมที่หัว ถ้าผมเล็งที่หัวไวกว่านี้ โอ้โหแม่ง มันเป็นตัวอุ้ยมันเป็นตัวอันนี้หมดเลยนี่หว่าตัวบางๆหมดเลย ซอยจุ เฮ้ย ฮันโซ เราเป็น มีแท้งตัวหนึ่ง แต่ฝั่งมันคือแบบ ซับ3ฮิว3เอ้ยฮิว3แล้วก็เป็น DPS 3ก็คือตัวบางเหมาะที่ผมจะโดนผมรูดได้เลยแต่มันแรงนะพวกฝั่งตรงข้ามแรงมากเลย ไม่มีคนกันเลยเหรอ ปั๊ม รู้สึกใช้ตีไม่คุ้มเลย น่าตีตัวเดียวเองไม่คุ้มเลย อยู่ตรงนี้เลย ดูดิ ไอ้เหี้ย อันนาคือแบบ จ้องผมอ่ะเพราะว่าเข้าใจอยู่เพราะแบบตัวผมมันเป็นตัวค่อนข้างที่จะป่วนมากๆเลยนะบาสเตียนเนี่ย เฮ้ย
وريهم قوتك.
มาพร้อม ป้องกันเต็มรูปแบบ อันตีจะได้แล้ว อุ้ย ได้อยู่นะ โอเคชนะครับผมถือว่าเปิดตาแรกมาได้ดี คิดว่าตีฮันโซสวน โคตรจบเลย มาคีได้ปะ อ๋อไม่ใช่ไปดูฟิต ป้องกัน มา คลิปนี้เล่นปักจันไว้ ฟังผมเป็นโอ้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่ซับ2 DPS 3เล่นเน้นเล่นแบบเล่นเน้นกันแบบกันเลย อันนี้ อุ้ยไลฮาร์ดมา โรดฮอกไลฮาร์ด โอ้สวยละ เอาตัวข้างบนดิ เออ วัสเตนมันเก็บ ulti ง่ายอ่ะ ถ้าแค่ยิงโดนแทงอ่ะแทงคือตัวฟาร์ม ulti เลย โอ้เดี๋ยวไม่ดีไม่ดีไม่ดี ประมาทไปนิดนึง พุ่งมาอย่างนี้ก็สวยดิ แต่แม่งจ้องกูนี่หว่า ใช่ดิเพราะว่าถ้าฆ่าผมได้มันก็จะเข้าได้ง่าย มันเปลี่ยนตัวเลย นี่ไง โผล่มาทำไม โผล่มาทำไม แอนไถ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  มันเปลี่ยนตัวยัง นี่ไง เฮ้ยมันเปลี่ยน Bastion มาเลยอ่ะ นี่ มันคนละชั้นน้อง <laughs> มันเปลี่ยน Bastion มาเหมือนผมเลย <laughs> นี่ น้องเหมย เยี่ยมเลย เสือป้องกันได้ดีจัดอะ โอ้ ด่านนี้ ตอนนี้ฝ่ายจู่โจมก็ เล่นได้มั้งนะ <laughs> โจมก็เล่นได้นะคิดว่า Bastion เนี่ย ดูฟิตเหรอ เฮ้ยโอ้โห เนียนมากมั้งมึงอะ เฮ้ ดูมัน อะไรของมึงเนี่ย จะล้วงเหรอ โว้โว้โว้ นี่ บินไม่หยุดบินไม่หยุดนี่จัดให้เลย นี่
Reality bends to my will.
อูชีเจ้าโอ้สวยละ อะไรวะชนะปล่อยมากเลยอ่ะ อือ อือ ไอ้เชี่ยแบบชนะโคตรไว เกมไวจัด โอ้ฮันโซได้ ฮันโซใครฮันโซมันเหรอ ฮันโซมัน โอเค
Now traveling to Busan.
อันนี้ตาที่สี่ได้แล้วปะ ตาที่สี่แล้วมั้งเนี่ย นี่ มีเล่น Bastion
Take care of this
แบบเน้นๆเลย
Is there?
5, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective.
I'm ready for anything.
แทง2 DPS 3 ฮิว1ไม่ได้แย่หรอก
Eyes on the bad guys.
โหมดธรรมดา ขำๆชิวๆไป โอ้กูเห็นแล้วแบบนี้แหละ
The objective is now.
ได้ยินเสียง โอ้โหแม่งล้วงหลัง โอ้ยโอ้โหแม่งมาหลังสาม อย่าเปลี่ยนตัวนะแต่ไม่เอาอ่ะพี่มี่ผมจะเล่นให้สุด ว่าไปไหนวะ กูเห็นไอ้สัตว์ กูเห็น
Nice work.
ถ้า Bastion ตรงมันแบบเวลามันได้ไหลอ่ะมันไหลสุดๆมันไหลสุดเลยนะ โผล่มาตอนนี้ <laughs> ลูซิโอ ห่วง ตัวเจ้ดูจะมีปัญหา มันเป็นอะไรกูเนี่ย แม่งมอยล่ามาเมื่อกี้แหละ มอยล่ามาฮิวอ่ะเกือบผมเกือบได้ละ พระไหนวะใช้ท่าไม่ตาย เวนเอ้ยตัดได้เท่าไหร่3ตัว ได้ สวย
Something different next time. Rally to me!
โอเคสวย
One. Complete.
มันจะมีคนเปลี่ยนมาเล่น Bastion เหมือนผมไหมเนี่ย
1-0.
พระเจ้าแม่งเลือดไม่ลดเลย มันจะมาล้วงกูดีกว่าไอ้เหี้ย ถ้าตัดดีว่าหรือซาเลียได้คือเข้าได้เลยอะ โอเค โอริซ่ากูอยู่ไหนวะ มันไม่ได้วะ
Time to raise my APM.
สวย assist ล้วนๆ นี่ยิงดัก ไงไม่ต้องเดินไปเอาอยู่แล้วไงเผมยิงดักเลย โว้ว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  ฮะโดนได้ไงวะ โดนผมเฉยเลยแก โหมันเอาจักแรดมาเลยอะ ผมต้องอยู่ข้างหลังไว้เดี๋ยวโดนล้วง ไม่มีริปเปอร์แล้วว่ะ สวย นี่ Bastion จัดการให้ครับผม <laughs> Bastion จัดการให้ครับผม เป็นไง โอ้โห ตุ่มหนึ่งตัว ตุ่มสามตัว สี่ตัวจริงๆได้ไอ้นั้นด้วยนะ ได้โซเจอร์ด้วยเป็นห้า แล้วเก้า โอ้ยมาสี่ตา ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น Bastion ของผมนะในคลิปนี้ก็โอเค ดูกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ <laughs> คือ Bastion มันเป็นตัวที่ผมจัดว่าสำหรับผมคิดว่ามันเลือนนะถ้าเกิดเป็นในโหมดเก่าอ่ะในคลาสสิกคือเรียกว่าเลือนใช้ได้เลยเพราะว่าอย่างที่ผมเห็นที่ผมเล่นเลยแม่งคือแบบเป็นตัวที่แบบรูดแทงดีๆดีเองนั่นแหละ <laughs> โอเคก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะโอเคงั้นก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม